กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะ แล้วก็อย่างที่คุณจิรพัฒน์ได้บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นชั่วโมงนะคะ ว่าวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญ
ครับ
ที่หลายคนรอคอย และก็จะถือว่าเป็นวันที่ คณะรัฐมนตรีที่นำโดยนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยจะได้บริหารราชการแผ่นดินแบบเต็ม 100% สักทีเพราะว่าวันนี้จะมีการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภา ความพร้อมและขั้นตอนต่างๆ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาตรวจสอบติดตามกันค่ะซึ่งภายหลังจากมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีไปเมื่อวันที่ 1 กันยายนและมีการเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณไปเมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมาขั้นตอนต่อไปที่จะทำให้รัฐบาลเศรษฐา1บริหารราชการแผ่นดินได้ 100% นั้นคือต้องมีการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อที่ประชุมรัฐสภาเสียก่อนเบื้องต้นจะมีการประชุม 2 วันก็คือในวันนี้ตั้งแต่เวลา 9:30 น.จนถึงเวลา 24 นาฬิกาประเด็นที่เหลือจะไปอยู่กันในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับการแถลงนโยบายของรัฐบาลชุดนี้ใช้กรอบเวลารวม 30 ชั่วโมงก็จะแบ่งเป็นประธานรัฐสภา 1 ชั่วโมงฝ่ายคณะรัฐมนตรีรวม 5 ชั่วโมงสมาชิกวุฒิสภาหรือสว 5 ชั่วโมงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสวิปฝ่ายรัฐบาล 5 ชั่วโมงและสสวิปฝ่ายค้าน 14 ชั่วโมงค่ะ สำหรับถ้อยแถลงนโยบายต่อรัฐสภาสาระสำคัญจะเป็นเรื่องการบริหารและพัฒนาประเทศตามกรอบความเร่งด่วนได้แก่กรอบระยะสั้นซึ่งรัฐบาลมีความจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นการใช้จ่ายจุดประกายให้เครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจกลับมาเติบโตอีกครั้งประกอบกับการเร่งแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของประชาชนอย่างเร่งด่วนและรวดเร็ว กรอบระยะกลางและระยะยาวรัฐบาลจะเสริมขีดความสามารถให้กับประชาชนผ่านการสร้างรายได้ลดรายจ่ายสร้างโอกาสลดความเหลื่อมล้ำและสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับประชาชนทุกคน โดยนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนายกเศรษฐาก็จะมี 5 เรื่องสำคัญนะคะนโยบายแรกก็คือนโยบายเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต 2 คือนโยบายแก้ปัญหาหนี้สินทั้งในภาคเกษตรกรภาคธุรกิจและประชาชน 3 นโยบายลดภาระค่าใช้จ่ายราคาพลังงานค่าไฟฟ้าค่าก๊าซหุงต้มค่าน้ำมันเชื้อเพลิง 4 นโยบายสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวและ 5 นโยบายการแก้ปัญหาความเห็นที่แตกต่างในเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ